สวัสดีครับผมฟงหวินครับ มื้อนี้ครับเอาเครื่องนวดนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัว สุดท้องน้องสุดท้ายของปีครับ มาส่งที่ตัวในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ตำบลบ้านเรานะครับ ก็ทดสอบครับทดสอบสีเลยครับ จะเห็นบ่ครับว่าฟางกับพุ่งในระยะที่มันโอเคครับเขาเจ้าเกี่ยวไว้โดนครับล่อเครื่อง สั่งเครื่องไว้ตั้งแต่ต้นเดือนแล้วครับ ก็หาแต่ได้มาส่งเราเพราะว่าภารกิจมันก็ไล่มาตามลูกค้าเนาะครับ สีออกมา สวยครับ เบิ่งเม็ดเขาครับ เม็ดเขานี่งาม นะครับ ออกมาสวย นะครับ ระบบต่างๆอะไรทำไมก็ทำงานสมบูรณ์ครับ นะครับผมจะเดินให้เบิ่งไกลๆครับ เสียงเครื่องเงียบเครื่องนิ่มครับ บด นะครับ ไปเรื่อยๆครับจะเลียอยู่ตรงนี้เพิ่งจะเดินคลิปมาประมาณนาทีหนึ่งไปแล้วกระสอบหนึ่งครับ นี่กระสอบที่สองกำลังจะไล่ตามมานะครับผมจะให้เบิ่งรูปแบบกว้างๆนะครับ ของฟงวินนี่จะมีท่อขึ้นท่ออะไรทำให้เรียบร้อยครับให้ลูกค้านี่ใส่งานได้โดยที่ว่าบ่ต้องไปปรับปรุงอย่างอื่นครับ นะครับมึงระยะฟางพุ่งเข้ามา5-6 เมตรครับมันก็วน ล่มจะมีวนไปวนมาอยู่ครับแต่ว่ามันก็โอเคครับ เห็นบ่ครับ ครับเบิ่งเป็นตายเลยครับ คนยัดเพิ่นก็ ที่แรกว่าที่ล่องเบิ่งจักหน่อยบัดเอาไปมาเอาจริงๆครับ <laughs> ว่าที่ล่องเครื่องจักแป๊บหนึ่ง สองกระสอบแล้วครับตอนนี้ยังมาท่านครบ2 นาทีดีครับเพราะว่า มันก็เพิ่ง ไล่เริ่มต้นนี้นะครับตามคลิปนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ลูกค้าเบิ่งว่ามันที่เข่ามันที่ได้ประมาณใด นะครับ ก็ มันเป็นเข่าจากเม็ดน้อยแน่ครับฟางก็ บ่เท่าใดสมตัวล่ะครับเข่าเขาก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดปีนี้เขาว่ามันแรง เนาะครับ เห็นบ่ล่ะครับ ตัวนี้ใส่ก็ยันมาครับ352นะครับ พอดีพอดีครับ ก็จัดมาให้ข้อลงข้อลากย่อยต่อลงโตพอดีนะครับ ก็ไปตาม รูปแบบของมันครับบ่กินแรงเครื่องครับ ประหยัดน้ำมันครับประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเป็นมินิ อันนี้อยู่2 นาที 40ตามกระสอบครับ นั่นแหละครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเขามัน เฟื่องหน่อยเฟื่องหลายครับแต่มันเฟื่องมันอยากบ่หลายเขาหลายเม็ดหลายนี่ก็ได้หลายกว่านี้ครับ <coughs> ทำงานเลยครับเสียงนิ่มครับ นะครับ ตัวนี้ก็มาส่งลูกค้านะครับ เพิ่นก็นั่นแหละครับ ผู้เพิ่นใส่หมวกนะผู้เป็นคนสั่งนะครับ <laughs> ผลัดเปลี่ยนกันแล้วว่าดี เอา ของเล่นไม้ครับของเล่นไม้มินินะครับขนาด3ฟุตครับต่อท้ายรถไถ คูโบต้ายันมานะครับเซกิอะไรทำไม ได้เบิร์ดครับได้ทุกยี่ห้อนะครับตามสเปคที่ลูกค้าบอกฟงวินก็จะจัดปรับระบบมาให้นะครับทดลองมาให้ตามเครื่องลูกค้าตามกำลังแรงเครื่องของลูกค้าครับ ก็ถือว่าตัวนี้ออกมาค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเพราะว่าผมก็ปรับระบบระดับมาให้ก็ตรงรุ่นตรงสเปคพอดีครับบ่ได้มีการตัดต่อบ่ได้มีการอะไรทำให้ข้อหลักต่อย่อยเสียบพอดีเลยครับ นะครับ ก็สีไปเรื่อยครับเห็นไหมครับนี่ตอนนี้คลิปผมเดินมาอยู่เกือบ 4 นาทีกระสอบที่4กำลังไหลมาครับ เต็มแล้วเต็มแล้ว <laughs> ก็เฉลี่ยอยู่เข่าส้นนี่นาทีละกระสอบครับ ถามว่าซาบ่ผมว่ามันบ่ซาครับ เห็นบ่ครับ โอเคนะครับเนาะแต่หากสนใจจังใดก็ฝากติดตามเด้อครับกดไลค์กดแชร์ครับ ก็หากคลิปนี้ได้มีโอกาสในลงในช่องทางทั้ง YouTube ทั้งเพจก็ดีครับเรื่องราคาปรึกษาโทรคุยกันได้ครับขอบคุณครับ